พี่เป็นหนุ่มไวยทอง ยังขนองเหมือนดังมา ศึก
โอ้โหลุงไปกินอะไรมาร่างกายถึงได้แข็งแรงฟิตเปี้ยถึงขนาดนี้ล่ะลุง
<laughs> ก็ลุงกินสมุนไพรรากปลาไหลเผือกสุขภาพของลุงจึงแข็งแรงจนแม่อีหนูเขาถึงถามลุงว่าไปกินอะไรมาร่างกายถึงได้คึกคักแข็งแรงขนาดนี้
แล้วรากปลาไหลเผือกมันดียังไงล่ะลุง
รากปลาไหลเผือกช่วยเสริมสร้างเพิ่มพลังเพิ่มฮอร์โมนเพศชายช่วยให้มีความคงทนในการมีเพศสัมพันธ์ได้ดีขึ้นไงล่ะ
สรรพคุณในทางรักษา รากปลาไหลเผือกช่วยรักษาโรคได้ถึง108โรคช่วยรักษาและสมานแผลที่ไม่หายขับล้างสารพิษต้านอนุมูลอิสระและยังช่วยคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อแก้โรคปวดต่างๆกินได้ทั้งหญิงและชายรากปลาไหลเผือกเชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลที่หายากจากประเทศมาเลเซียลุงลุงผมขอถามอะไรลุงหน่อยว่าลุงน่ะมีเมียกี่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงขอนับดูก่อน1 2 3 4 <laughs> มีคนเดียวว่า
เอาแล้วลุงจะนับทำไมกวนจริงๆนะเนี่ยสนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่
โทรศัพท์ 081-166-6772
ราคากระปุกละ250 บาทเท่านั้น